ยังคงมีการจับกุมตู้ม้าไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องนะคะโดยล่าสุดจับได้อีกจำนวนมากในพื้นที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานครค่ะ พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงผลการระดมกวาดล้างของตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่เข้าตรวจค้นใน 4 จังหวัดคือ นนทบุรี ปทุมธานี สระบุรี และสิงห์บุรี สามารถยึดของกลางเป็นตู้ม้าไฟฟ้า ตู้ผลไม้ และตู้บอล 43 ตู้ และจับกลุ่มแก๊งปล่อยเงินกู้เรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา 11 คน พร้อมของกลางเป็นรถยนต์และรถจักรยานยนต์ 11 คันหลังจากนั้นได้ไปแถลงข่าวต่อที่สน.ตลิ่งชัน หลังเข้าจับกุมและตรวจยึดตู้ม้าไฟฟ้า ตู้ดีด และตู้ผลไม้ได้มากถึง 406 ตู้ ซุกซ่อนอยู่ในร้านอาหารชื่อวันชัยยูเทิร์น ริมถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง มีนายสิริพงษ์กุลสังขหะเป็นเจ้าของร้านพลตำรวจเอกเอกกล่าวว่าลักษณะของตู้ม้าที่ยึดมาได้ พบว่ามีการออกแบบให้เหมาะกับเด็กและเยาวชนโดยเฉพาะหลังจากนี้จะประสานกับกรมศุลกากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวดกวดขันและเร่งสกัดกั้นการนำเข้าแผงวงจรไฟฟ้าซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญของตู้ม้าไม่ให้นำเข้ามาในประเทศได้พร้อมกับศึกษาเพิ่มโทษของตู้ม้าถ้าหากจับกุมตู้ม้าเปล่าไม่มีแผงวงจรไฟฟ้าให้ถือว่ามีโทษเท่ากัน